เฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการคุยกัน เก้าโมง ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.
นัดกันยามเช้าคุยกันเก้าโมง กับนานาสาระสิ่งรอบตัว ข่าวสารชาวเกษตรที่คุณและใครๆก็ทำได้ ในรายการคุยกันเก้าโมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทางสถานีวิทยุมก.และเครือข่าย
ช่วงชีวิตหลากมิติ คุยกับทวีศักดิ์ อุ่นจิติกุล ทุกวันอังคาร กับเรื่องราวหลากมิติในชีวิตประจำวัน เพื่อเปิดมุมมองใหม่ ให้รู้เท่าทันกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วของสังคมไทยและสังคมโลก
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ ทุกยามเช้าวันอังคาร ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา เราจะมาพบกันในรายการคุยกัน เก้าโมง ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ดำเนินรายการโดยผม ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุล เช้าวันนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันมหามงคลของปวงชนชาวไทยนะครับ สมเด็จกรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ปวงประสบกนิกรมีความปิติ แล้วก็ได้ร่วมกันถวายพระพรกันนะครับ ในช่วงแรกของรายการเราจะมาสนทนาพูดคุยกับศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์ ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้อำนวยการสำนักอาหารและโภชนาการแห่งสหประชาชาติหรือ เอฟ เอ โอ จะมาสนทนากันในเรื่องกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กับโครงการพัฒนาชีวิตเด็กและเยาวชน เราจะมาเริ่มต้นสนทนากับอาจารย์ไกรสิทธิ์กันเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ไกรสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์และท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ
ครับ เช้าวันนี้ใครขอให้ท่านอาจารย์ไกรสิทธิ์ได้กล่าวถึง พระมหากรุณาธิคุณ ที่ท่านกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีต่อประสบกนิกร และใน ห่วงเวลานี้เราจะมาสนทนากันในเรื่องโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน เชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์ครับ เรื่องนี้ กรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับท่านได้ทรงงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ และพระมหากรุณาธิคุณ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นทุรกันดาร ซึ่งต่อมาก็ได้ขยายลงไป ถึงการดูแลแม่และเด็ก ในชุมชนและการพัฒนาเพื่อให้เกิดความมั่นคงด้านอาหารและโภชนาการตลอดจนสุขอนามัยของประชาชนและอาชีพรายได้อย่างต่อเนื่องมาถึง สี่สิบสี่ ปีครับอาจารย์
ครับ
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ได้ผลดีเป็นตัวอย่างและเป็นที่ชื่นชมทั้งในประเทศและนานาชาติครับอาจารย์
ครับ ก็เป็นความ
อาจารย์จะให้ผมเริ่มต้นเล่าความเป็นมาไหมครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเลยก็ดีนะครับว่าทรงมีแนวพระราชดำริแล้วก็ทรงงานในเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนต่อเนื่องเลยครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ว่า ครับ ครับเรื่องนี้กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับท่านก็ได้ ปาฐกถา ทรง พระราชทานเล่าประสบการณ์ที่ได้ทรงงานมา สี่สิบสี่ ปีนะครับ หลายครั้งหลายโอกาสแล้วก็มีข้อมูลใหม่ ในการที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้ตลอดเวลา ท่านก็เริ่มต้นบอกว่า ตั้งแต่ปีก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับ
ก่อน สี่สิบสี่ ปีท่านก็โดยเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็สมเด็จย่านะครับ
ครับ
ได้ออกไปเยี่ยมประชาชนในท้องถิ่น ต่างๆทุกภูมิภาค ก็ได้พบเห็น เด็กขาดอาหารนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวผอมแห้ง พุงป่องนะครับ ก็เป็นอาการของการขาดอาหาร
ครับ
บางท้องถิ่นก็ไปเจอทั้งเด็กและผู้ใหญ่เป็นคอพอก
ครับ
ท่านก็ทรงตระหนักว่าปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องทุพโภชนาการก็คือขาดอาหารนะครับ รับประทานอาหารไม่พอเพียงที่ร่างกายต้องการเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพ แล้วก็เป็นปัญหาที่จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา เพราะพระองค์ท่านเนี่ยสนพระทัยเรื่องภูมิประวัติศาสตร์
ครับ
แล้วก็สนใจสนพระทัยเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาการศึกษา ก็เลย มีพระ ดำริ ที่จะ พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน เพื่อให้มีภาวะโภชนาการและสุขภาพดี ก่อให้เกิดการเรียนรู้และต่อมาจะทำให้ คุณภาพการศึกษาดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะการพัฒนาการศึกษาเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นจากเด็ก
ครับ
ที่ไม่มีปัญหาเรื่องทุพโภชนาการคือไม่ขาดอาหาร เพราะถ้าเด็กขาดอาหารนอกจากจะพัฒนา ทางด้านร่างกายคือเติบโตไม่สมวัย สติปัญญาก็อาจจะลดลงนั่นก็คือ ไอ คิว นะครับลดลงกว่าปกติ ด้วยเหตุนี้การพัฒนาโภชนาการและ สุขภาพจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาเบื้องต้น ทีนี้เมื่อ โดยเสด็จ ท่านก็ ทรงบันทึกและก็สัมภาษณ์ ว่า เด็กมีความเป็นอยู่อย่างไรและมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็นำบันทึกนั้นมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทีมงานที่โดยเสด็จไปด้วย จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็มีพระดำริที่จะเริ่มโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับเป็นคำที่ที่ใช้มาตลอดจนกระทั่งเป็นปัจจุบัน
ครับ ฮะ
โครงการนี้ก็เริ่มต้นง่ายๆซะก่อนก็คือให้เด็ก ได้เรียนรู้เรื่องปลูกผักสวนครัว นะครับปลูกไม้ผลเช่น กล้วย มะละกอ สุกนะครับแล้วก็ไม้ผลอื่นๆอีก
ครับ
แล้วขณะเดียวกันก็พระราชทานให้เด็กเนี่ย ได้มีอาหารกลางวัน ง่ายๆนะครับ ก็ เป็นการพระราชทานให้มีข้าวแล้วก็เพิ่มกับข้าวเกษตร ที่ผลิตได้เนี่ยก็ พวกพืชผัก แล้วก็ปลานะครับหรือไก่หรือไข่ ก็นำมา เป็นส่วนหนึ่งของอาหารกลางวัน แล้วขณะเดียวกันก็พระราชทาน เกลือเสริมไอโอดีน ช่วงแรกๆเนี่ยไม่มี น้ำนมนะครับวัวท่านก็พระราชทานให้มีการทำ นมถั่วเหลืองนะครับอาจารย์
ครับ
เพื่อให้เด็กได้ดื่มนมถั่วเหลือง แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนจากนมถั่วเหลืองมาเป็นนมวัวแทนเพราะ จะมีแคลเซียมและมีเกลือแร่ตลอดจนมีโปรตีนซึ่งสมบูรณ์กว่านมถั่วเหลือง แล้วก็ ขณะเดียวกันก็มีโครงการที่จะพัฒนาคุณภาพอาหารกลางวันให้ดีขึ้นเป็นลำดับครับอันนี้ก็เป็นความเป็นไปมาเบื้องต้นซะก่อนนะครับอาจารย์ครับ
อันนี้สะท้อนให้เห็นถึงว่า ประสบการณ์ตั้งแต่ในทรงพระเยาว์อยู่แล้วก็โดยเสด็จตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง แล้วก็สมเด็จย่าด้วยนะครับทรงมีประสบการณ์ได้เห็น
ครับ ครับ
ความ ขาดแคลน ความการไม่ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของจุดเริ่มต้นการชีวิตนะครับว่ามีปัญหาทั้งสุขภาพพลานามัย แล้วก็ไม่ได้รับสารอาหารที่อย่างเหมาะสม ก็มีผลกระทบต่อการพัฒนาร่างกายจิตใจต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการศึกษานะครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับคือทั้งหมดเนี่ยอย่างที่เราคุยกันขณะนี้นะครับ
อ่า
การทรงงานเนี่ยด้วยพระวิริยะอุตสาหะนะครับแล้วก็ทรงงานอย่างต่อเนื่องครับอาจารย์ครับ
ครับ
เพราะเรื่องระบบการพัฒนาคนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะกว่าจะเปลี่ยนแปลงให้สุขภาพดีได้เนี่ยบางทีเป็นปีแล้วก็การเรียนก็ต้องทำต่อเนื่องด้วย
ครับ
ที่สำคัญที่ผมได้เรียนรู้จากการทรงงานของพระองค์ท่านก็คือท่านพัฒนางานเป็นระบบครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเราได้เรียนรู้จากการทรงงานของพระองค์ท่านซึ่งเราสามารถนำมาขยายผลได้อย่างที่ที่ผมเริ่มต้นว่าท่านทรงงานเริ่มต้นจากยึดโรงเรียนเป็นจุดการพัฒนาซะก่อนเพราะเป็นเป็นแหล่งรวบรวมของเด็กแล้วก็มีครูแล้วขณะเดียวกันก็สามารถเชื่อมโยงกับผู้ปกครองและชุมชนได้แล้วขณะเดียวกันท่านก็มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันก่อน
ฮะ ครับ
เพื่อให้เริ่มต้นทีเดียวนะครับเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรียนรู้ในการทำการเกษตรจะเป็นการปลูกผักสวนครัวเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ
ครับ
ต่างๆนี่นะครับเด็กได้เรียนรู้แล้วก็ขณะเดียวกันเมื่อเมื่อมีอาหารก็นำอาหารเข้าสู่โรงครัวแต่ต่อมาท่านก็มีความริเริ่มอยากให้เด็กเนี่ยเรียนรู้เรื่องการสหกรณ์ครับอาจารย์
ครับ
ก็เลยเกิดสหกรณ์การเกษตรในโรงเรียนสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนเป็นสหกรณ์ของโรงเรียน
ครับ
ดำเนินการโดยนักเรียนนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
เป็นการเรียนรู้ทั้งคณิตศาสตร์การประชุมการสรุปการประชุมแล้วก็ขณะเดียวกันต่อมาท่านก็มีการสอนพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนให้ให้คุณคุณภาพของการศึกษาดีขึ้นครับ
ครับ
ก็มีวิทยาลัยที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงเรียนเหล่านั้นมาช่วยฝึกอบรมครูนะครับแล้วครูก็มีความเอาใจใส่นักเรียนให้ดีขึ้นแล้วขณะเดียวกันก็ส่งพัฒนาให้มีห้องสมุดมีหนังสือให้เรียนแล้วตอนระยะหลังๆก็มีการพระราชทานเรื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ให้เด็กได้หัดพิมพ์หัดใช้เครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจนกระทั่งเด็กสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้แล้วก็ขณะเดียวกันต่อมาท่านก็มีการสอนให้เด็กมีอาชีพนะครับนอกจากการทำด้านการเกษตรก็ยังให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการซ่อมจักรยานนะครับซ่อมเครื่องเครื่องกลง่ายๆเช่นพวกไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม
หรือไอ้พวกปั๊มน้ำต่างๆแล้วขณะเดียวกันมีช่างตัดผมเด็กผู้หญิงก็มีการเย็บปักถักร้อยจักสานต่างๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นงานอาชีพรายได้ แล้วขณะเดียวกันก็สอนให้เด็กมีการอนุรักษ์รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลูกต้นไม้ดูแลป่าดูแลแม่น้ำลำคลองที่อยู่ใกล้แน่นเอใกล้กับโรงเรียนนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือโรงเรียนหลายแห่งนี่ก็ให้เด็กเนี่ย แต่งชุด ประจำเผ่าพันธุ์หรือท้องถิ่น
อ่า
มาโรงเรียนได้อาทิตย์ละหนึ่งหรือสองวันนะครับ
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นการพัฒนาแบบบูรณาการครบวงจรเลยครับ
ครับ
ถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน ก่อให้เกิดความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสในการศึกษา อาจารย์ครับผมขอเพิ่มนิดหนึ่งได้ไหมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับอาจารย์
ท่านยังยังพระราชทานทุนนะครับ
ครับ
ให้เด็กได้มีโอกาส เด็กที่เรียนดีและดีขึ้น ได้มีโอกาสที่จะ ศึกษาต่อ จากป หก นะครับประถมศึกษาที่หกก็เข้ามัธยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถเข้าวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยได้ ในปีแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยตอนนี้มี นักเรียนที่อยู่ในโครงการของพระองค์ท่านนี่นะครับ เป็นรูปหลายหลายพันคนเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกัน มีทุนพระราชทานการศึกษาแต่ละปีเนี่ย ช่วงนี้อยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทนะครับเป็นทุนที่ ประชาชนถวาย ถวายท่านนะครับ
ครับ
ที่ทรงใช้จ่ายตามพระราชอัธยาศัยแต่ท่านก็ตั้งเป็นกองทุนเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ นะครับ คือในแต่ละปีแต่ละปีทั้งสิ้นเนี่ย ก็จะมีเด็กประมาณเกือบ สองพัน คนนะฮะที่ได้รับทุนการศึกษาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเด็กที่ เรียน จบไปแล้วนี่ก็ เจ็ดแปดพัน คนนะครับสะสม นะครับ
ครับ
ก็ใช้เงินประมาณห้าสิบ สี่ห้าสิบล้านบาทต่อปีก็จากเงินของพระองค์ท่านนะครับพระราชทานให้เด็กเหล่านั้นได้เรียนต่อหลายคนจบมหาวิทยาลัย จะเป็นพยาบาลเป็นครูเป็นวิศวกรหรือเป็นแพทย์ก็มีนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการที่ผมเรียนก็คือเสริมให้เด็ก มีโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสทางการศึกษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับอาจารย์ครับ
ครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ที่ได้ฟังได้ชมมาก็คงจะได้ รับรู้รับทราบถึง พระ อัจฉริยภาพพระปรีชา สามารถของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล แล้วก็ละเอียดลึกซึ้งครอบคลุมถึงในการพัฒนาคน ในทุกมิติเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่วัยเด็กวัยเยาว์ต้องมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงต้องมีอาหารที่เหมาะสมเพียงพอไม่ว่าจะเป็นนมไม่ว่าจะเป็น สารอาหารต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาจารย์ไกรสิทธิ์ได้กล่าวถึงนะครับว่าในชนบทมีปัญหามากเลยในในเรื่องของ มีปัญหาเรื่องเชาวน์ปัญญาเรื่อง ไอ คิว แล้วก็ยังมีเรื่องปัญหา ทุพพิโภชนาการแล้วก็เรื่องคอพอกต่างๆอันนี้เราได้ยินมา มาหลายทศวรรษทีเดียวนะครับอาจารย์นะ
ใช่ครับ คือคืออันนี้อันนี้ที่อาจารย์เกริ่นเนี่ยผมผมจะขอขยายความเลยนะครับ
ครับเชิญเลยครับอาจารย์นะ
คือคือผมที่อาจารย์บอกว่าคอพอกในอดีตเราไปในชนบทที่ห่างไกลยากไร้นะครับ
อ่าใช่ใช่อ่า
ก็จะเห็นคนเป็นคอพอก เด็กนักเรียนก็เป็นคอพอกเนี่ยครับ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในหลายโรงเรียนตามชายแดนเนี่ยก็มีคอพอกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ตอนนี้เกือบจะหมดไปเลยครับอาจารย์ไม่เห็นเลย
ครับ
ท่านพระองค์ท่านก็เริ่มเริ่มแรกก็พระราชทานเกลือเสริมไอโอดีนนะครับ
อ่าอ่า
แล้วต่อมากระทรวงสาธารณสุขเองก็มีโครงการให้ใช้เกลือเสริมไอโอดีนโดยทั่วหน้า
ครับ
พระองค์ท่านก็มีภาพดีให้เด็กเนี่ยดื่มน้ำ เติมสารไอโอดีนนะครับ
อ่า
เพราะโรงเรียนในโครงการเนี่ยของพระองค์ท่านเนี่ยจะมีตุ่มประมาณสักสิบลิตรต้องหยดน้ำไอโอดีนให้เด็กได้ดื่ม
ครับ
ทุกวันนะครับ จนกระทั่งตอนนี้คอพอกก็ไม่มีการขาดไอโอดีนก็ไม่มีครับ
ครับ
ปัญหาเรื่องเออเรื่องอะไรต่างๆหมดไปนะครับ
อ่า
แล้วขณะเดียวกัน น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์และเตี้ยเนี่ยนะครับก็ลดลงเป็นลำดับนะครับ
อืม ครับ
จากที่เคย สูงน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ในสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือต่ำกว่าสิบ
อืม
ที่เตี้ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็เหลือสิบเปอร์เซ็นต์เศษนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกัน โรงเรียนก็มีการติดตามน้ำหนักและส่วนสูง เป็นปกติทุกวัน
ครับ
ถ้าไม่ไม่ใช่ทุกวันครับเปิดเทอมปิดเทอมเปิดเทอมปิดเทอมนะครับ
ครับ
ถ้าเด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยก็จะได้ดื่มนมเสริมขึ้น แล้วก็ทานไข่เพิ่มขึ้นนะครับ ขณะเดียวกัน อาหารกลางวัน โครงการนมเสริมโรงเรียนเด็กก็ได้รับทุกคนนะครับอาหารกลางวันก็มีเมนู เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
ครับ
แล้วน้ำดื่มก็มีไอโอดีนตามที่ผมได้เรียนแล้ว
ครับ
มีการดูแลเรื่องน้ำสะอาดมีส้วม มีมีรองเท้ามีการตัดเล็บ
อืม
และล้างมือก่อนบริโภคอาหาร ถ้าโรงเรียนที่มีพยาธิเยอะก็มีการถ่ายพยาธิเป็นประจำนะครับอาจจะปีละครั้งถึงสองครั้ง
ครับ
แล้วก็มีการ ตรวจเช็คพยาธิไข่พยาธิโดยกระทรวงสาธารณสุขมาช่วยเช็คนะครับ แล้วขณะเดียวกันเรื่องเกษตรผมก็ได้เรียนแล้วมีการปลูกพืชไม้ผลแล้วก็เลี้ยงสัตว์ในโรงเรียน
ครับ
เด็กก็ได้เรียนรู้มีพฤติกรรมการกินที่ดีแล้วขณะเดียวกันก็มีการออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นทำให้ คุณภาพชีวิต
ครับ
สุขภาพโภชนาการดีขึ้น
ครับ
แต่ขณะเดียวกันอาจารย์ครับท่านก็ไม่ละเลยเรื่องดูแล ปัญหา อนามัยแม่และเด็กในชุมชนนะครับ
ครับ
กว่า ยี่สิบ ปีแล้วที่ทำท่านให้ ทางกระทรวงสาธารณสุขและส่วนจังหวัด ได้มีการฝึกอบรม อาสาสมัคร ทำงานคู่กับตชดนะครับ ให้ดูแลหญิงตั้งครรภ์ แล้วก็ให้แม่มีการคลอดที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วก็ดูแลทารก
ครับ
ให้มีการเติบโตเป็นปกติ
ครับ
แล้วส่งเสริมการพัฒนานะครับ
ครับ
โดยกรมสุขภาพจิตก็เสริมให้มีการกระตุ้นให้เด็กมี
อ่า
เรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ครับ
ให้มีปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่อย่างมีคุณภาพ
ครับท่าน
แล้วก็ให้มีการดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
อ่า
ดูแล ศูนย์ผู้สูงวัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ย ปรากฏว่าตอนนี้อัตราการตายของแม่ขณะตั้งครรภ์นี่เกือบไม่มีเลยนะครับ
อ๋อฮะแล้ว
ทารกแรกเกิดที่เกิดมาในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ย
อ่า ครับ
ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติเกือบทั้งทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็การพัฒนาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
ครับ
คือทั้งหมดเนี่ย เป็นการดูแลในวงจรชีวิตมนุษย์แต่แน่นอน ที่ที่เน้นเป็นพิเศษก็คือ เรื่องของ การเกษตรอาหารโภชนาการสุขภาพการเรียนรู้ในโรงเรียนที่ผมได้เรียนมาแล้ว
ครับ
ที่ได้กล่าวมาแล้วครับอาจารย์ครับ
อ่าท่านอาจารย์ไกรสิทธิ์ครับขณะนี้
แบบ ครบสมบูรณ์ทุกช่วงครับ
เราเราก็เหลือช่วงท้ายนี้ประมาณสามนาทีนิดๆนะครับ
ครับ
คงจะมีเรื่องราวที่อยากจะสนทนามากแต่ก็ยังมีประเด็นสำคัญที่อยากให้กล่าวถึงด้วยนะครับเพราะว่าพอโตจากเยาวชนเนี่ยเราเราก็ได้ ทรงทรงทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ต่างๆเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับเกษตร การเกษตรในท้องถิ่นในชนบทแล้วก็ยังมีทหารพันธุ์ดีอีก แล้วก็ทราบว่าเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมาก็ทรงมีพระราชดำรัส
ครับอาจารย์ครับ
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่อยากให้อาจารย์ไกรสิทธิ์ได้ได้กล่าวถึงด้วยนะฮะครับเชิญเลยฮะ
ผมผมเอาเอา เอาเอาเอาย่อๆแล้วกันนะครับ
อ่ะ
ท่านก็มีโครงการ ทหารพันธุ์ดี
อ่ะ
ก็เพื่อให้ทหารเนี่ยนะครับได้เรียนรู้การผลิตทางด้านการเกษตรเพื่อความมั่นคงด้านอาหารในครัวเรือนและชุมชนนะครับ
ครับ
เมื่อผลิตได้ก็บริโภคเมื่อผลิตได้มากก็ขายแล้วขณะเดียวกันทหารก็ไปสอนชาวบ้านต่อมีการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับพันธุ์พืชพืชผักต่างๆเนี่ยเพื่อขายและแจก
ครับ
แล้วขณะเดียวกันมีการผลิตพันธุ์ปลาไก่
อืม
โดยสรุปก็คือทหารพันธุ์ดีนี่ก็ช่วยทำให้ก่อให้เกิดการเรียนรู้ด้านการเกษตรแล้วก็มีการพัฒนาความมั่นคงด้านอาหารและ ในในครัวเรือนและชุมชน อีกโครงการหนึ่งก็คือท่านส่งงานโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน
ครับ
ในยี่สิบจังหวัดหนึ่งร้อยสองกลุ่มนะครับคือให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันให้มีการผลิตอาหารมีการแปรรูปและมีการค้าขายได้ปรากฏว่าเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนนี่ก่อให้เกิดอาชีพและรายได้และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตดีขึ้น ทั้งหมดอาจารย์ครับ ผมกล่าวโดยย่อๆก็คือว่าจากการทรงงานเนี่ยตอนหลังก็ได้ขยายผลไปสู่อีกสิบประเทศในอาเซียนนะครับตั้งแต่ลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามมองโกเลียภูฏานบังกลาเทศอินโดนีเซียติมอร์เลสเตฟิลิปปินส์นะครับแล้วพระองค์ท่านก็ได้รับการประกาศเกียรติคุณจากทั้งยูเนสโก การแก้ไขปัญหาไอโอดีนจาก World Food Program นะครับ แล้วก็คดีกันจากได้รับรางวัลอินทิราคานธี
ครับ
แล้วก็ได้จากสมาพันธ์โภชนาการนานาชาติคือทั้งหมดเนี่ยท่านทรงงานด้วย ความอดทนนะครับเรียนรู้แล้วก็มีวิริยะติดตามทรงงานตลอดเวลาแม้กระทั่งช่วงโควิดนะครับ
ครับ
ไม่สามารถไปเยี่ยมเยียนได้ก็ ส่งงานออนไลน์นะครับ
ครับ
ทีนี้ผมผมอยากจะสรุปนิดหนึ่งนะครับอีกสักหนึ่งนาทีนะครับก็คือว่า
ครับ เชิญเลยครับเชิญฮะ
ท่านท่าน ได้บรรยายให้สมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทยนะครับ ในวันที่หกมีนาที่ผ่านมาเนี่ยท่าน มีแพทย์พระบรมชวาทเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนา ฝากข้อคิดนะครับว่างานพัฒนาเป็นงานยาก และใช้เวลานานกว่าจะทำได้สำเร็จ นักพัฒนาจึงต้องอดทน มั่นในธรรมะ คุณงามความดีทั้งยังต้องถือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง เพื่อให้ผู้อื่นเชื่อถือไว้วางใจ อันนี้ก็สะท้อนถึง วิธีการทรงงานของพระองค์ท่านที่จะก่อให้เกิดความเชื่อถือร่วมมือจากภาคีทุกภาคส่วนครับอาจารย์เนี่ยนับว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยครับในพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนา ที่พระราชทานในวันที่หกมีนา สองห้าหกเจ็ดนี้นะครับอาจารย์ครับ
อ๋อวันที่หกมีนาเดือนที่แล้วนะฮะครับ
ครับ
ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ก็คงจะ ได้ สำนึกซาบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ตันติศิรินทร์ สมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้อำนวยการสำนักอาหาร และโภชนาการแห่งสหประชาชาติ ได้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีเล็กน้อยได้ถ่ายทอดให้เกิดความรู้ความเข้าใจ
ครับ ครับ
เราจะได้ เป็นประสบกนิกรที่ดี แล้วก็ช่วยกันดูแลครอบครัว เพราะว่าครอบครัวแต่ละครอบครัวก็มีเด็กๆทั้งหลาย ก็ ก็จะได้ เป็นไปตามปรัชญาในการทางการศึกษาปรัชญาชีวิต แล้วก็จะสามารถดำเนินชีวิตเป็นพลเมืองที่ดีที่เข้มแข็งของบ้านเมืองนะครับ อาจารย์ไกรสิทธิ์ฮะ
ครับได้ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับวันนี้เป็นวัน
ครับ
พิเศษนะครับ
ครับ
เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ผมผมขอ กล่าวถวายพระพรนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ยินดีครับเชิญเลยครับ เป็นตัวแทน
ครับ
ของพวกเราด้วยนะครับ
เป็นตัวแทนนะครับ ก็ผมคงเริ่มต้นว่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเก้า พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ก็คือวันนี้
ครับ
ข้าพระพุทธเจ้านะครับ รวมถึงอาจารย์ทวีศักดิ์นะครับและท่านผู้ฟัง วิทยุเกษตร ขอ พระราชทานถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีนะครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้โปรดอภิบาลประทานพระพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เจริญพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพรานามัยแข็งแรง เป็นร่มฉัตรปกเกล้าแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพสกนิกรชาวไทยตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ถือว่าเราได้
ร่วมกัน
ถวายพระพรชัยมงคลร่วมกันนะครับอาจารย์ครับ
น้อมถวายพระพรฮะ ครับ ก็เป็นตัวแทนของ ประชาชนและก็ท่านผู้ฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และท่านทุกท่านนะครับ ชาวไทยทั้งหลายนะครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไกรสิทธิ์เป็นอย่างสูงนะครับ มีโอกาสก็จะรบกวนอาจารย์มาให้รายละเอียดแล้วก็ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในพระราชดำริที่มี คุณูปการต่อชาติบ้านเมือง เราก็จะได้เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเข้มแข็งพึ่งตนเองได้ แล้วก็เป็นพลเมืองดีกันนะครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์ไกรสิทธิ์ครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับ